มากนะหลวงพ่อ อะไรเงี้ย
อันนี้ มานี่กี่วันแล้ว
ผมมาถึงนี่วันวันที่สิบหก
ตอนเริ่มต้นเนี่ยก่อนจะมาเนี่ย
เริ่มบวช
เป็นอะไร
ก่อนเริ่มต้นนะครับผมก็อยู่ที่บ้านที่อุดรนะครับ
อยู่ที่อุดร
อยู่ที่อุดร แต่
ตอนนั้นอาการเป็นไงบ้าง
อาการตอนนั้นผมก็มีอาการ ไม่เมื่อยตัวนะครับแล้วผม
เมื่อยเมื่อยตัว
ไม่เมื่อยตัวแล้วก็อาการหงุดหงิดแล้วผมก็ดู
หงุดหงิดนี่เป็นมากี่ปีแล้ว
หงุดหงิดนี่จะไม่มา ที่อาการหนักจะมาเป็นช่วงปีนี้เป็นต้นมานะครับ
ตั้งแต่ต้นปีมา
ครับ
แล้วก็หงุดหงิดมา
หงุดหงิดมาเรื่อยๆนั่งสมาธิก็ไม่เป็นสมาธิจะทำอะไรก็
ไม่ได้เรื่องสักอย่าง
ไม่ได้เรื่องทั้งอย่างการงานก็จะได้ก็หลุดกันจะจะได้ก็หลุดอย่างเงี้ยนะ
เธอทำอาชีพอะไร
ผมก็ชาวไร่ชาวนาธรรมดานะครับ
เธอชาวนา
ก็มี
แล้วถึงขนาดเจ็บตัวอย่างตอนนั้น
อืมเริ่มเจ็บแล้วครับ
เจ็บตรงไหน
เจ็บตรงขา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 ข้างข้างขวา
มันเดินผิดปกติแล้วเหรอ
มันมัน มันเริ่มเริ่มผิดปกติแล้วครับ
แล้วหาหมอป่ะ
ผมไปบอกหาหมอหมอว่าไม่มีอะไร
หมอไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรแต่ผมเดินไม่ได้เก็บ
เจ็บขึ้นทุกวันนะป่ะ
เจ็บเจ็บขึ้นทุกวันเจ็บเรื่อยๆแล้วผมก็ไปหาหมอที่อุดรอีกครั้งหนึ่งเขาบอกว่าผมต้องเข้าอุโมงค์อะไร เอ็ม อาร์ ไอ เอ็กซเรย์
เหรอเข้าแบบวิทยาศาสตร์เลยเหรอ
ครับแล้วแล้วหมอหมอที่อุดรเขาบอกว่าผมเป็น กระดูกทับเส้นประสาท
ทับเส้นประสาท
เริ่มเป็นอีกครั้งหนึ่ง จากที่เก่าขึ้นมา
เหรอ
แล้วผมก็ปรึกษากับแฟนว่าถ้าเป็นอย่างนี้นะ พอผมปรึกษากับกับแฟนจุดนี้ใช่ไหมครับผมบอกว่า ถ้าเป็นอย่างนี้เราคงไม่รอดแล้วก็ผมผมผมก็ฝันนะตอนนั้นอ่ะ
ผ่อนแล้วเหรอ
ผมผมฝันว่าแม่วันพาอะไรนะ
เพราะเธอไปรู้จักไอ้แม่วันมันได้ไง
ก็ ในนิมิตนั่นแหละครับ
ในมีวิ
ในนิมิตครับก็
แต่ว่าเธอได้ดูคลิปก่อนใช่ไหม
ผมได้ดูคลิปอยู่ประมาณสองอาทิตย์
สองอาทิตย์แล้วก็ผันถึงเขา
ฝันถึงเขา
อ่าอ่าเขามายังไง
แล้วก็เห็น อะไรนะที่เข้าเข้าทรงน่ะข้างล่าง
ปูเวศ
ปูเวศ
อ๋อเหรอ
ปูเวศพาพาไปอีกไปหาผมขึ้นไปดุดเมืองนรก
พาเพอ
นรกอยู่ข้างล่างไม่ได้อยู่ข้างบน
เออ เออนั่นแหละไม่รู้ที่ไหนหรอกผมกับ
มาในร่างของไอ้เศรษฐิวัน
ครับผมพาผมไป ก็ไปเห็นเมืองนรก
ไปเห็นเมืองนรกเลยเหรอ
ครับก็พญายมก็โอ้โหหัวลุกละ นั่งอยู่ตั้งนั้นเหมือนกันหมดเลยครับ
เหมือนเลยเหรอ
เหมือนเลยครับ นั่งยิ้มแฉ่งๆแล้วเหมือนเลยตัวแดง
แต่ตอนนั้นน่ะ แต่ตอนนั้นน่ะเธอดูคลิปมาสองเดือนแล้ว
สองอาทิตย์เองครับ
สองอาทิตย์เองเหรอ
ครับ
แล้วก็มาผันเลยใช่ไหม
ครับ
หลังจากผันแล้วเนี่ยเธอรอมาอีกจนกระทั่งเจ็บ
ครับก็รอเก็บอยู่อีกอาทิตย์หนึ่ง
อีกอีกอาทิตย์หนึ่งก็เจ็บแล้วใช่ไหม
เริ่มเก็บหนักขึ้นเรื่อยๆแล้วครับ
อ๋ออ๋อ เหตุการณ์นี้ก็ ก็ถือว่าไม่เกินสามสี่เดือนใช่ไหม
เหตุการณ์นี้ที่ผมดูคลิปอยู่รวมแล้วแค่เดือนเดียวเองครับหลวงพ่อ
เดือนเดียวเองเหรอ
แค่เดือนเดียว
สองอาทิตย์ดูก่อนแล้วก็อีกหนึ่งอาทิตย์ก็คือฝัน
ครับ
และอีกอาทิตย์ก็เริ่มเจ็บ
ครับ
อ่ะก็เป็นหนึ่งเดือน
ประมาณนี้แหละครับ
พอหลังจากนั้นแล้วเธอตัดสินใจมายังไง
มาเลยครับตัดสินใจบอกบอกลูกบอกเมียให้ผมผม ที่อยู่บ้านคน
ลูกเมียอนุมัติหรือเปล่า
อนุมัติครับ
อยากให้ไปตั้งนานแล้ว
<laughs> มันผมก็มันทรมานผมนะครับ
ทุกคนรู้เลยทรมานแล้วใช่ไหม
ครับหน้านี่จะ อืมก็เหมือนตัวนั้นน่ะหน้าดำๆน่ะ
หงุดหงิด
อ๋อ
<laughs> เออ
พี่จอนน่ะเหรอ
เออที่หน้าดำๆน่ะ
เหรอ
ครับผมไม่มีความสบาย
แล้วตาขวางหรือเปล่าตอนนั้น
ไม่ครับ
คือแต่ว่าคุยกับเมียกับลูกไม่ค่อยรู้เรื่องแล้วใช่ไหม
ก็มีเป็นบางครั้ง <laughs> ครับหงุดหงิดมากคือไม่ไม่
มีแบบว่า หงุดหงิดอะไรนิดหน่อยใช่ไหม
จะใช้คำว่านิดหน่อยไม่ได้หลวงพ่อต้องว่าอืมพูดเลย
เดี๋ยวพร้อมจะฟัดลุยตลอดเลยใช่ไหมขวางหูขวางตาแล้วใช่ไหม
ครับ ครับ ครับแล้วเวลาปวดแข้งปวดขาขึ้นมาอยากจะจับมีดตัดทิ้งเลยนะ
อยากจะตัดขาเลยเหรอ
ครับ
อื
ปวดขนาดนั้นใช่เหรอ
ม
โอ้มันก็แสดงว่าปวดเยอะนะ
ใช่เวลาเวลามันปวดนี่เนาะ
ถึงขนาดตัดขานี่มันเรื่องใหญ่แล้วนะ
เออ ผมว่า
มัน
บางครั้งปวดปวดที่แขนขึ้นมานี่ตรงเนี้ย
ตอนแรกมันปวดที่ขาก่อนเหรอ
ปวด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 ที่ขาข้างนี่ข้างนี้ข้างซ้ายเนาะปวดเนี่ยผมอยากจะตัดทิ้งไปเลย
อืม
แต่ปวดที่แขนก็อยากจะตัดแขนทิ้งเลยมันไม่รักดี
ไม่ที่ตัดเพราะว่ามันหุนหันพลันแล่นหรือว่ามันเจ็บเหลือเกิน
มัน มันมันเจ็บมันปวดเข้าทั้งในนะครับหลวงพ่อ
ปวดในเลยเหรอ
ครับ
อื
โอ้
ม
มันไม่เหมือนธรรมดานะครับหลวงพ่อ
เอาละเอาเป็นว่า ไปหาหมอมาช่วง ช่วงหลังจากฝันใช่ไหม
หลังจากฝันก็เป็น ปลายเดือนกุมภา
เพิ่งจะปลายเดือนนี้เองเหรอ
ครับเพิ่งปลายเดือนนี้เองเร็วๆนี้เนี่ย
อืม
อ๋อพอไปหาหมอแล้วไม่ไหวแล้วไปหาหมอบอกให้หมอ บอกมาเลยมันเป็นอะไรกันแน่
ครับ
แล้วหมอทำไงบ้าง
หมอบอกว่าต้องเข้าผ่าตัด
หมอจะหักพันอย่างเดียวเลยเหรอ
ครับ
อืม
ไปเข้าอุโมงค์อย่างตอนนั้นน่ะ
เข้าเข้าอุโมงค์แล้วครับแล้วแล้วหมอก็จะบอกว่า ผมไปเข้าอุโมงค์ประมาณวันที่สิบเจ็ดนะครับสิบเจ็ด
กุมภา
สิบเจ็ดกุมภาแล้วหมอว่าสิ้นเดือนนี้เขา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 ก็เอายาให้กินบอกว่าสิ้นเดือนนี้ต้อง
อืม
เตรียมตัวผ่าตัดนะ กระดูกทับเส้นประสาทคุณจะเริ่มขึ้นอีกแล้วนะ ผมก็เอาเอาแย่แล้วเรา
อืม
หาทางออกที่ดีที่สุดแล้วผมก็ได้ดูคลิปของแม่วัน ตอนนั้นคลิปของแม่วันก็เด้งมาปุ๊บอ่ะ
มันได้อีกทีหนึ่ง
มาเด้งทีหนึ่งผมก็อือน่าสนผมก็ดู
เหมือนเตือนเหมือนเตือนว่า มามาหาทางออก
ครับประมาณนั้นนะครับแล้วก็พอดู
แต่ตอนนั้นน่ะฝันฝันว่าปู่ไปพาไปนรกสวรรค์แล้วใช่ไหม
ยังยังตอนนั้นยัง ตอนผมผมเพิ่งเพิ่งเพิ่งตอนนั้นผมผมเพิ่ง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 เริ่มดูไง
เพิ่งรู้เพิ่งได้รู้
อ๋อเพิ่งเริ่มดูเองเหรอ
ครับเพิ่งเริ่มดูพอดูได้หนึ่งอาทิตย์ตอนหนึ่งอาทิตย์ก็ฝันก็ฝันเห็นดีๆแปลกๆมาผมว่าเอ๊ะ
ก็ฝัน อ่า
ผมก็เลยนึกถึงบทหนึ่งของพระพุทธเจ้าบอกว่า มนุษย์ในโลกนี้คำว่าเจอกันไม่มีคำว่าบังเอิญ
อ่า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 
นะครับว่า ผมก็ตระหนักอยู่ในใจตลอด
แล้วหลังจากฝันกี่วันนะถึงจะได้มา
ประมาณสองอาทิตย์เองก็ได้มา
คือตอนนี้เตรียมตัวละ
เตรียมตัวแล้ว
คิดในใจแล้วบอกลูกบอกเมียแล้วว่า
ครับ ครับ
ป้องไปแน่นอนแล้วเพราะไม่รอดแน่นอน
พร้อม ไปแน่นอน ครับบอกลูกบอกหมดบอกเพื่อนร่วมงานอะไรบอกหมด
อ่ะแล้วมาตอนนั้นน่ะมาถึงนี่ปั๊บแล้วสื่อเทวดาท่านว่าไง
ครับ ท่านท้ายวันผม ผมจำใจความที่ดีๆเน้นๆได้ก็คือ ไม่ว่าจะไปหาถ้างั้นจะไม่มาเพราะว่าจะถึงเวลาจะตายแล้ว
เข้าใจแต่ว่าพอมาถือมาเรามาสื่อใช่ไหม
ครับ
มาสื่อท่านเทวดาเขาว่าไงว่าเกิดจากกรรมอะไร
จำไม่ได้นะ
ที่เรามาบวชเนี่ยเพื่อเพื่อให้ใคร
อืม
เด็ก
เออเด็ก
แล้วก็
เด็กหรือว่า
เด็ก
สาริกาลิ้นทอง
สรรพสัตว์ สาริกาลิ้นทอง
ที่ลงอ่าละกุมาร
กุมาร
คือมีเรื่องเด็กตัวส่วนตัวด้วยใช่ไหม
ครับ
ครับ
โอเคแล้วก็สาริกาลิ้นทอง
แล้วเด็กเขาบอกว่าถ้าไม่มาก็จะเอาให้ตาย
ครับ
อ่ะ
นี่อยู่นี่อีกสองวันคืนหลังครับสอง
เดี๋ยวก่อน พอหลังจาก ได้รู้รายละเอียดแล้วว่าต้องบวชให้เด็ก
ครับ
สาราสาริกาลิ้นทอง
ครับ
กำหนดวันกี่วัน
อืม
เด็กสองคนก็เดือนหนึ่งแล้วนี่
หกสิบวัน
หกสิบวันก็ไอ้นี่อีกสามสิบวันก็เป็นเดือนหนึ่งใช่ไหม
ครับ
แล้วมาอยู่ได้กี่วัน
อืม เนี่ย
พ่อมาอยู่ตอนนี้ได้กี่วันแล้ว
ตั้งแต่อยู่มาวันที่วันที่สิบหก
เริ่มสิบหกค่ะ
สิบหกสิบหกกุมภา
สิบหกกุมภา
สิบหกกุมภามานี่
ครับ
เนี่ย
นี่ก็เกือบจะเดือนละเดี๋ยววันที่สิบหกนี่ก็เดือนหนึ่งละ
อืม
อีกอาทิตย์นึงก็เดือนพอดี
อืม
ครับ
อ่าแล้วมาแล้วเนี่ยมันหายเปล่า
มันก็คำคำว่าหายนี่มันมันมันหายไปเยอะนะครับหลวงพ่อ
ตอนแรกตั้งแต่มาสัปดาห์แรกมันเริ่มเบาลดน้อยถอยลงแล้วยัง
อืม อยู่ภายในอาทิตย์แรกมันจะหนักอยู่ครับหลวงพ่อ
หนักอยู่เหรอเท่าเดิมใช่ไหม
ครับ เท่าเดิมอยู่แต่พอมาให้หลวงพ่อรดน้ำมนต์จี้มั่งอะไรมั่งก็ลดค่อย
อ๋อนี่มันโดนจี้บ่อยนี่ใช่ไหม
ครับ <laughs> ติ๊กกี้แตกแล้วหลวงพ่อ
แล้วพอพอจี้ไปแล้วเป็นไง
พอจี้ไปปุ๊บ วันนี้จี้ใช่ไหมครับตอนตก สวดมนต์ธรรมะเสร็จก็เบาสบาย
เบาอ่ะโอเค
อืมรู้สึกดีขึ้น แล้วก็
สรุปแล้วจี้ไปประมาณสี่ห้าครั้งใช่ไหม
ครับโดยประมาณ
ประมาณสี่ห้าครั้งเนี่ยใช่ไหมไม่ได้เยอะหรอก
อืม
แล้วหลังจากครั้งครั้งสุดท้ายแล้วมันก็เริ่มเบาละ
เบาเรื่อย
เบาแล้วเราก็เลยอะไรเบาตัวเลยเลยนอนหลับฝัน
ๆนอน
เกิด
นอนนอน <laughs> อืม
เกิดความฝันขึ้น
ครับ
ฝันสองครั้ง
ครับ
ในคืนเดียว
ครับ
ในนิมิตนั้นมันเป็นลักษณะอะไร
ในนิมิตนั้นเป็น ครั้งแรกฝันนะครับฝันว่า ก่อนที่จะฝันเห็น ชุดของแม่วันครั้งนี้ก็ฝันเห็นหลวงพ่อ กับแม่วันเดินไปด้วยกัน แต่ผมเดินอยู่ห่างๆแล้วก็ข้างล่างมีแต่วิญญาณ
ไปวิญญาณข้างล่างเหรอ
วิญญาณมีบางคนน่ะเดินข้างล่างอ่ะรอรับ
วิญญาณมีระดับป่ะ
อืมดินวิญญาณไม่เห็นมีอะไรหรอกเพราะเป็นเหมือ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 นมดเหมือนอะไรไต่ตามพื้นน่ะ
เป็นอ๋อเป็นวิญญาณ
รอรอรับ แม่วันกับหลวงพ่อไปส่งหรือว่าไปอะไรนี่ครับ
รอรับ รอ
ผมยืนดู
เหมือนรอรับส่วนบุญงี้เหรอ
ครับเหมือนไปส่งไปเกิดหรือว่าเรารับส่วนบุญอะไรนะครับหลวงพ่อ
อ๋อมันเดินเป็นเป็นขบวนเหรอมันเป็นแถว
เป็นขบวนเลยครับ
เหรอ
คนนี้ก็ว่าอืม ไม่มีที่ว่างสำหรับที่จะให้
แสดงว่าดูเยอะไปหมดเลยเหรอ
วิญญาณเสียบลง
คือเยอะมากค่ะอืม
ครับ เขาเยอะมาก แต่ผมก็ได้แค่ดูแล้วก็แม่วันกับหลวงพ่อก็เดินไปข้างหน้า เดินเดินทางนี้แหละทางนี้แหละเดินไปข้างหน้าไปนี่แหละแต่ผมไม่รู้ว่าท่านจะไปไหน
อันนี้เขาก็เดินไป
เขาก็ไปไปหลวงพ่อ
เดินตามไป
ครับ
แล้วเธอก็เดินตามเขาอีกทีหนึ่ง
ผมผมก็เดินตามหลังอีกทีหนึ่งแล้วผมก็เดินแต่แค่มองดูอย่างเงี้ย
เธอเดินไปเธอก็มองไปด้วย
มองไปด้วยแล้วว่าผมรู้ว่าลูกพ่อเนี่ยกับแม่วันจะพากลุ่มวิญญาณเล็กๆน้อยๆน่ะเหมือนมดเนี่ยจะไปไหน
เอาพาพวกวิญญาณมดไป
ครับมันเยอะมากจน
เยอะเยอะจนดูเล็กไปเลยใช่ไหม
มันจน มัน
ยั่วเยี่ยไปหมดเหรอ
มันไม่มันไม่สามารถจะนับได้เลยหลวงพ่อ
เหรอ
ผมเลยว่าผมผมเลยว่าว่าอืมเรามาถูกที่แหละผมบอกกับตัวเอง มันเยอะขนาดนั้นนะ
ฝันครั้งแรก
มาครั้งแรก
ประมาณมาได้กี่วัน
ครั้งแรกก็ตอน ตอนครั้งแรกนี่ตอนผมทำมาเริ่มเริ่มเริ่มทำอะไรเนี่ย
เริ่มเริ่มจี้ครั้งแรกเหรอ
เริ่ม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 จี้ไปละ
พอจี้ครั้งแรกปั๊บมันก็ฝันแล้วใช่ไหม
เริ่มเริ่มฝันแล้วนะ
อ่าแล้วหลังจากนั้นก็ไปจี้มีสามสี่ที
ครับ
แล้วก็มาฝันอีกทีหนึ่ง
ครับ
ฝันทีทีว่าง
ฝันฝันอีกทีก็ตอนกับหลวงพ่อกับแม่วันเนี่ยมาในมาในรูปนี้มาในรูปนี้ก็เร็วๆนี้แหละครับ ก็ถ้าคิดย้อนหลังประมาณสามสี่วันข้างหลัง
เพิ่งจะสามสี่วันนี้เหรอ
ครับ
ฝันเห็นหลวงพ่อก่อน
ครับ
ฝันว่าไง
ที่ฝันเห็นหลวงพ่อเดินมามือมาทำอย่างนี้ แล้วผมก็พนมมือนี้แล้วแม่วันก็มามือมือนี้
เหรอ
มาอย่างนี้ผมผมเลยบอกว่าแม่วันคือพระโพธิสัตว์
เขาบอกว่าเธอในใจเธอรู้เลยว่าคนนี้เป็นพระโพธิสัตว์
แม่แน่นอนครับ
อ๋อมีแววมีแววไอ้นี่
สาธุ
อันนี้มีแววมีแวว
<laughs> หลวงพ่อก็มาอย่างเงี้ย
ต้องทำงานหนักหน่อย
เหมือนกับ เหมือนกับยังไงเหมือนกับ พระพุทธเจ้าที่พระโคดมของเรา ที่ญาติโยมมาก็ยกมือขึ้นใช่ไหมครับผม ที่ว่า
เหมือนอะไรเหมือนไปประทาน
เหมือนเหมือน
ครับ
พร
ใช่เหมือน
ครับพระประธานพรนะ
ไป
พระพุทธเจ้ายกมือ
ครับ
เหมือนแบบว่าอาอาอาเอาบุญไปงี้เหรอ
ครับ ครับ นี่ติดตาเลยครับภาพนี้ผม
แล้วแต่งไอจีวรชุดนี้เหรอ
เหมือนกันนี่แหละครับนี่ไม่วันก็เหมือนกันนี่แหละครับ
ชุด ชุดนี้เหรอ
ครับชุดอมตะ
ชุดอวตาร
ธรรมตะ
เธอเปลี่ยนไม่ได้แล้วนะเว้ย
เปลี่ยนค่ะไม่เปลี่ยนค่ะไม่เปลี่ยน
เปลี่ยนแล้วเดี๋ยว เปลี่ยนแล้วมันรู้สึกมันแบบว่าขัดตา
ครับ จากนั้นมันก็เป็นภาพแบบ ให้เห็นชัดๆเลยแล้วก็มีคนหนึ่งตามหลังมาชื่อชื่ออะไรนะที่ร่างใหญ่ๆที่ถวายรูปแม่วันนะ
ค่ะถวายอะไรนะคะ
ที่ว่ารูปภาพของแม่วันถือกระบอกนะ ที่เป็นเจ้า
ไอ้ติ๊กเหรอ
ปูเวศ
ภาพให้นะ คือภูเวศนะ
ไม่ใคร
ปูเวศ
ไม่
คนนั้นคนนั้นเขาเขาเขาติดองค์เขาไปไม่ได้
เป็นผู้หญิงเหรอ
ผู้ชาย
ผู้ชาย
ผู้ชายที่แม่วันที่ที่อะไรนะ
เป็นเจ้าภาพบูชาให้ใช่ไหม
แม่นั่นแหละเออ
พ่อพ่อแหละธีรเดช
ที่เรเดชเออเพราะที่เรเดชนะ
พ่อธีรเดช
ที่ที่เรียกคือใครวะ
พ่อธีรเดชนี่ก็คือคนที่หลวงพ่อวันที่วัดโพแตงเหนือที่ปลาเราไม่หมดแล้วพ่อเขาเหมาเราอะค่ะ
อ๋อนั่นเหรออ๋อนั่นเป็นทหารอะไรทหารพระพระเจ้าตากสิน
อ่าพ่อธีรเดช ใช่ทหารพระเจ้าตาก
นั่นแหละเขาเขาเขาบอกกับผมว่าองค์เขาเยอะเขาไปไม่ได้
อะไรเขาเยอะนะ
องค์องค์เยอะไปไม่ได้ยังติดอยู่
เหรอ
ติดที่องค์
ผมรู้ครับผมรู้
ภารกิจเขาเยอะ
ใช่ค่ะ
ครับผมรู้แค่นี้
องค์ยังใช้
<laughs> ผมก็รู้แค่นี้แหละครับ
เหรอ แล้วแล้วก็เดินไป
ครับ ตอนตอนแรกว่าว่าจะไปกับ ก็นั่นแหละท่านท่านธีรเดชก็จะไปแต่ถ้าถ้าติดองค์ก่อนท่านเลยไปไม่ได้
คือเหมือนภารกิจเขายังไม่จบเขาไป
อื
ครับ
ไม่ได้
ครับ
ม
หลวงพ่อ
ก็ หลวงพ่อกับแม่วันก็เดินไปก่อนผมก็เดินตาม
พอเดินไปเดินไปเดินไปไปวัดหรือเดินไปไหนหรือเดินไป
อืมมันเป็นทางโล่งนะครับที่มัน
ทางโล่ง
เป็นทาง
โล่ง
เหรอ
ที่มันโล่งนะครับ
โล่ง โล่งๆ
เดิน
ไอ
เดินไป
ไป ไปเอาไอ้พวกนั้นมาจากนรกหรือไปเอามาจากที่ไหนอ่ะ
พวกนั้นมันตอนแรกมันเห็นนะครับตอนตอนเห็นชัดข้างขวานี่จะเป็นเยอะมาก อีกข้างซ้ายไม่ใช่ข้างซ้าย
ที่ว่ามาจากพื้นแผ่นดินไทยไอ้พื้น
มาจากพื้นแผ่นดิน
พื้นแผ่นดินเรานี่เหรอ
พื้นจากพื้นแผ่นดิน
ก็เหมือนเหมือนเหมือนเงี้ย หลวงพ่อกับผมกับแม่วันอยู่บนเนี้ยตรงนี้ก็อยู่ข้างล่างเนี้ยเดินด้วยอย่างเงี้ย
มันมีชั้นหนึ่งข้างล่างเหรอ
ครับ ผมไม่รู้ว่ามาจากไหนแต่แต่มันเป็นเป็นมองดูแล้วได้มองดูอย่างเงี้ยอยู่ข้างซ้ายอยู่อยู่ข้างซ้ายนี่เต็มไปหมดเลยอยู่ข้างขวานี่มีเป็นจอม
เป็นตัวหรือเป็นเม็ดหรือเป็นอะไร
ๆมันเหมือนคนตัวเล็กๆนะครับหลวงพ่อ
เป็นคนตัวเล็กๆเหรอ
ครับ
อ๋อมันเยอะเหมือนยั่วเยี้ยเยอะเนี่ย
มัน มันสุดจะพรรณนาแล้วที่ว่าเยอะนะครับ
เหรอ
ผมก็
แล้วดูไอ้พวกนั้นมันเป็นดวงวิญญาณที่ตกต่ำทุกข์ทรมานเหรอ
ประมาณนั้นหลวงพ่อ
เหรอ
ผมไม่รู้ผมได้ผมก็ได้แค่ดูแค่นั้นแหละ ผมก็เอ๊ะมันจะเป็นยังไงกันแน่
แล้วในใจไปไป ไปมันมีคำมันมีคำขึ้นมาเหรอว่าไอเนี่ยมัน เป็นพระโพธิสัตว์
มันรู้มันมันเป็นรู้โดยอัตโนมัติเลยครับหลวงพ่ออัตโนมัติว่าหลวงพ่อมาอย่างนี้นี่แหละคือพระศรีอานลงลงมาอีกครั้งหนึ่งแล้ว
อัตโนมัติเลยเหรอ
ชาติหน้าท่านจะเป็นพระศรีอาน ผมในความรู้สึกผมนะ
โหรู้ลึกขนาดนี้แล้ว
ในความรู้สึกผมนะแต่ก็ไม่วันก็เดินมานี่ไงพระโพธิสัตว์อีกองค์หนึ่งที่ตามหลวงพ่อมา แค่นี้แค่นี้
อ๋อเหรอในใจลึกๆเหรอ
ในใจลึกมันมันรู้โดยอัตโนมัตินะครับ
รู้แบบมั่นใจหรือเปล่า
มั่นใจครับ แล้วผมก็มีแค่มีแค่ความว่างเปล่าไม่มีอะไรโล่งๆผมเดิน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 ตาม
เธอก็เดินตามไปด้วย
แล้วก็ผมพ่อเดชมาไม่ได้ติดองค์
อืม
ยืนเฝ้าอยู่นั่นแหละ
อันนั้น อันนี้ อันนี้ไปไหนไม่ได้
ไปไหนไม่ได้มัน
ภาระหน้าที่ยังอยู่
พูดตามแล้วมัน แล้วผมก็ผมก็ตอนเช้านะครับประมาณตีสามผมก็เดินไปจับแขนท่าน
แขนใคร
แขนแขนพ่อเดชนะ
เออว่าไง
แขนอุ่นดีนะ ประมาณนี้
เหรอ
พอมารู้ตามหลังก็อืม ท่านติดองค์จริงๆสองวันตามสองวันต่อมาผมรู้ว่าท่านมีองค์จริงๆผมรู้ว่าท่านพ่อเดชมีองค์จริงๆเขามีองค์ปัจจุบันนี้ครับไปไม่ได้
สองวันต่อมาเป็นไงนะ หรือว่าเขามีองค์เหรอ เขามีหน้าที่เขาเป็นเขาเรียกอะไรวะเขาเป็นเป็นแบบพวกรักษาการทหารเอก
อืม
ประเภทแบบคุมพื้นที่ดูแล ดูแลดวงวิญญาณอะไรพวกนี้เหรอ
อืมผม
อ่า
ไม่ไม่รู้ครับ
แล้วเธอก็พร้อมบวชแล้วใช่ไหม
ผมพร้อมเสมอครับ
เดี๋ยวพอจบนี่ก็โกนหัวบวชเลยใช่ไหม
จะโกนบวชก็จะโกนบวชหัวบวชบวชแล้วก็ได้
เพราะว่าลูกเมียยึดสมบัติไปหมดแล้วนี่
ครับเดี๋ยว ก็ต้องถ้าถ้าผมจะบวชผมต้องบอกว่าบวชนะก็จบแค่นี้เอง
เขาโอเคใช่ไหม
ครับโอเคครับ
คือทุกคนเขารับรู้อยู่แล้ว
ครับ
ทำใจเตรียมใจแล้ว
นะครับ
สมบัติมอบให้หมดแล้ว
มอบมอบมนต์แล้วครับ
แล้วเธอกล่าวว่าจะไปบวชที่ไหน
อืมผม
จะไปอยู่ที่ไหนที่ชอบอ่ะ
ผมกะว่าถ้าถ้าหาที่บวชได้จะหาวัดแถววัดป่า ได้อยู่ตามป่า
ชอบไปอยู่ป่าเหรอ
ครับ
ที่เข้าไปอยู่ในป่าเคยไปจันทบุรียัง
ผม
ก่อนหน้านี้ทำเป็นเป็น
ไม่
ยังไม่เคย
เป็นชาวสวนใช่ไหม
ยังไม่เคยไปครับ
ผมผม ผมไม่ผมเป็นคนไม่ชอบไปเที่ยวไหนครับผมจะชอบอยู่ตามป่าตามเขาเล็กๆน้อยๆครับ
ชอบอยู่แบบธรรมชาติเหรอ อ๋อที่ไปบวชวัดโพแตงเหนือ แล้วก็
ไปอยู่จันทร์
ไปอยู่จันทร์
อืม
เออไปอยู่กับอีกอีกคนหนึ่งชื่ออะไรวะพระพระอะไรเนี่ยที่ที่ไปอยู่กับตอนที่บวชอยู่อะ
อ๋อพ่อบุญช่วย
พ่อบุญช่วยหลวงพ่อบุญช่วย
นั่นแหละ พ่อบุญช่วยเนี่ยนะเขาไม่รู้จักกันใช่ไหม
ไม่
ไม่รู้
ไม่รู้ครับ
รู้จัก
เขาก็เพิ่งบวชเหมือนกัน
อืม
ได้มาหนึ่ง
เดิมเลย
แล้วเธออีกหนึ่ง
น่ารักพ่อบุญช่วยน่ารัก
เออแต่ผม
แต่จันทร์น่ะมันเงียบสงบไงมันเป็นป่าไง
นะ
เป็นป่าเป็นเขา
เป็นป่าเลยนะ
อ๋อ
คือขึ้นขึ้นไปนั่นเป็นเขาเลย
เป็นเชิงเขาเลยเป็นเขา
แต่ตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้มันไม่ใช่ป่าค่ะหลวงพ่อมันเป็นแบบที่สัปปายะแล้วค่ะแม่ชีเขาทำสะอาดเรียบร้อย
เรียบร้อยแล้วไม่แต่ขึ้นไปข้างบนได้ไง
อ๋อ
คุณเทื่อคุณจะปีกวิเวกคุณก็ขึ้นไปอีกหน่อยนึงเลยหลวงพ่อทันใจไปหน่อยแล้วไปปรับปรับมันก็เป็นป่าแล้วไงมันก็เข้าไปอยู่
อันนั้นน่ะป่าจริงอันนั้นนะ
นั่นป่าจริงเลยแหละเรียกว่านั่นเลย อ่ะแต่ว่า
จริงไม่จริงหลวงพ่อช่วยไปหลงมาแล้วอ่ะ
อาเป็นว่าจิตใจมาทาง ออกบวชอยู่แล้ว
ครับ
สาธุ
สาธุ
โมทนาด้วยขอให้สำเร็จนี่เหลือกี่วัน
อืม
ผ่านไปเดือนนึงก็ยัง
อีกเดือนกว่า
ใกล้แล้วนี่ครึ่งครึ่งเดือน
นี่อีกอีกวันที่สิบหกก็เดือนหนึ่งแล้วอยู่ไปอีกเดือนหนึ่งก็เป็นสองเดือนก็จบ
ใช่ค่ะ อ๋อ
ก็ถ้าไปเจอ หลวงปู่มิตรก็บอกเขาว่าเดี๋ยวจะขอ ช่วยให้บวชอีกหนึ่งคน อีกหนึ่งรูปเออ
ท่านท่านไม่นั่นอยู่แล้วครับท่านยินดีอยู่แล้ว
ใช่พร้อมอยู่แล้วเมื่อไรล่ะเดี๋ยวถามเลยนะ
ถ้าบอกถ้าเอ่ยปุ๊บท่านก็บอกจะมาเมื่อไหร่
เออ
ไม่ก็ก็อาจจะ อาจจะอะไรวะออกพรรษาไปแล้ววะหรือไงหรือว่าในช่วงพรรษาก่อนเข้าพรรษานี้
ก่อนเข้าพรรษา
ก่อนก่อนเข้าดีกว่าค่ะหลวง
ของพรรษาก็ได้แล้วพรรษาก็ไปอยู่กับเขาก่อนก็ได้
เนี่ยอยู่ก็เข้าพรรษาหนึ่งก่อนก็ได้ครับ
คือไปไปไป
เพราะไม่มีใครช่วย
ก็เคยไปว่าวัดโพแตงเหนือ
ผมไม่ไม่เคยไปครับ
อันนี้ต้องไปเพราะว่าไปนั่นแหละ ไปช่วยกันที่วัดโพแตงเหนือก่อน
เฮ้ยงานก่อสร้างใช่ไหมครับ
อะไรนะ
งานก่อสร้างเลยครับ
บวช
ไม่ไม่มีสร้างแล้ว
<laughs> นึกว่านึกว่าก่อสร้างก็จบเลย
ไม่ไม่สร้างแล้วเขาสร้างกันหมดแล้ว
บวช บวชแล้วไปทำหน้าที่
อ๋อ
แต่ว่าก็ไปดูแลนิดหน่อยไง
ภาวนา
อ๋อ
ภาวนาอยู่ที่นั่น
คือคือพูดง่ายดูแลวัดอ่ะ
อืม
สัก พรรษาหนึ่งแล้วก็พอไปออกพรรษาก็ ก็ค่อยไปเที่ยวที่ตามปฏิบัติตามที่เราต้องการ
อ๋อ ยกเว้นปฏิวัติใช่ไหมครับ
อะไรนะ
ยกเว้นปริวาสปฏิวัติ ยกเว้นเข้าปริวาส
จะเข้าปริวาสอีกละ
<laughs> ยกเว้นนะครับยกยกเว้นนะครับ
ไม่เอาเคยไปสองสามรอบแล้วที่หลวงพ่อบอกว่า
ยกเว้นปริวาส
เสร็จแล้วจะบอกปริวาสตายก่อน อย่าไปเลยนะเข้าใจเปล่า
ครับ
คือถ้าไอ้พระที่เป็นปริวาสเนี่ยคือ เป็นพระที่แบบว่าเขาต้องไปเขาต้องไปเหมือนกับว่าไปจำศีลน่ะ
ครับ
แล้วมันก็ต้องมีความผิดไง
อืม
แต่ถ้าเรามันอะไรต้องต้องจำศีลนะ หาโบสถ์อะไรก็ได้อยู่ในโบสถ์อย่างเดียวเลยอยู่คนเดียวอยู่รูปเดียว
อืม
ไปอยู่แบบว่าที่เมนเผาศพอะไรก็ได้ อยู่คนเดียวอยู่รูปเดียวเลย
อืม
มันจะวิเวกไงเข้าใจป่ะมันจะได้บุญมากกว่า อ่าอันนี้ก็ได้ข้อมูล ไอ้นี่ก็เตรียมตัวเป็นพระโพธิสัตว์
<laughs> สาธุด้วย แต่ว่าผมผมก็เดินผ่านผมก็นบมือพนมมือไหว้อยู่เรื่อยครับผมรู้แก่ใจของผมอยู่
อาใช่มันมันปฏิบัติไม่ธรรมดานะ
ครับ
แต่ว่ามันมีมันมีบารมีที่ต้องสร้างอีกเยอะ
เนี่ย
ต้องไปตลอนแล้วมันก็มีแรงเหลือเกินนะ
ไม่เหนื่อยครับ
ไม่มันเหนื่อยเลย
ดู ดูตอนแม่วันมาจุดมาจุดมาจุดนี้แล้วก็ไปที่โน่นมันต่างกัน
นี่ นี่มันเอารถตู้อีกนะมันจะจะอยู่นะ
โลภเลยครับโลภอีกแล้วเหรอผมผม
ไม่ใช่ส่วนรวมค่ะ
เหรอ
เราจะ
มันจะไปตลอนอีก
ไม่มีรถตู้
ผมก็
สร้างบุญบารมีรถมีรถตู้ของเราเพื่อจะพาคนสร้างบุญ
เออ ผมก็เรื่องเรื่องภายในครอบครัวว่าลูกสาวคนเล็กเขาผมบอกว่า ไอ้มานะมาขับรถให้แม่นั่งนั่งแล้วเอาได้ก็เอาเถอะ
ลูกสาว
ลูกสาวคนเล็กของเขา
เข้าวัดวะ
เขาเขา อืมเขาอยากจะจะซื้อรถให้แม่เขาผมว่าเออ
เหรอ
อยากได้ก็หัดขับเอง
ตามนี้อันนี้เขาลงไป เขามีโปรแกรมที่จะต้องไป ทุกที่ ที่เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ทั่วประเทศ เอาไปรับข้อมูลจากเทวดาประจำที่นั้น ว่าที่นี้มีอะไรเกิดขึ้นได้ยังไงต้องการอะไรต้องทำยังไงอะไรต่างๆแล้วก็พาคนนี่วัดแม่กุยเว้ยแม่กุยใช่ไหม
ยายกุยค่ะวัดยายกุย
แม่กุยวัดแม่กุยกำลังจะดังแล้วเนี่ยตอนนี้เริ่มจะ
วัดนางกุย
เริ่มจะมีคนเข้าไปนี่วัดเดี๋ยวก็ไปโปรโมทวัด เจ้าแม่ สร้อยอะไรดอกหมาก
ใช่ดอกไม้
ได้ดอกไม้
คนก็จะรู้ว่าอ๋อไปไหว้ยังไงแล้วก็แม่กุยเขาจะไปที่ต่างๆนี่เดี๋ยวไอ้นี่มันจะไป ตลอด
เพื่อนำบุญ
ออกรายการเหมือนกับแบบว่า เราไม่ว่าคน
เอฟซี
เราเรียกว่า ตั้งให้มันก็ได้วะ
ตั้งให้มัน
จบไปหน่อย
อะไรวะคนส่องเทพเออ
เออคนสองเทพ
อ๋อคนสองเทพ
มันจะต้องไปส่องเทพด้วยใช่ป่ะ
อืม
เทพเขาจะต้องบอกว่าเฮ้ยมาทักทีเด้
อืม
มาช่วยหน่อยเพราะว่าถ้าไปปลุกใช่ไหม
ครับ
ชาวบ้านมันก็กลับไปไหว้
อืม
แล้วมาช่วยไปบูรณะ ใช่ป่ะมันก็จะรู้ว่าที่เนี่ย จะขออะไรว่ายังไง ดูแลยังไงใช่ป่ะ
ครับ
อธิษฐานยังไงแล้วจะได้อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะกลายเป็นว่า แต่ละที่ในเมืองไทยมันมีที่ศักดิ์สิทธิ์เยอะแยะนะแต่นี่คนมันไม่รู้ไงเทวดาเขาก็ ไม่ไม่สามารถมาบอกคนทั่วไปได้
ครับ
เพราะคนทั่วไปมันก็บุญไม่ถึงไงเทวดาก็ไม่บอก
สื่อไม่รู้
เทวดาเขาก็จะพูดกับคนที่รับขึ้นเขาก็ได้บอกว่าเอ้ยเนี่ยเธอเธอจะไหว้ฉันไหว้ด้วยอันนี้นะมาตอนนี้นะทำแบบนี้แบบนี้นะขอแบบนั้นแบบนี้นะและเธอจะได้อย่างนั้นอย่างนี้นะอันนี้มันก็จะทำให้มนุษย์เนี่ย มันสมความปรารถนาในสิ่งที่ดีงามนั่นแหละ ตามนี้ สาธุไปได้ เรียบร้อย